แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่าแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วงของเทศกาลกินเจกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้ค่ะจะมาแนะนำการกินเจแบบ
แซ่บพาซ่า ใช่แล้ว
international
โอ้โหเป็นการกินเจที่ไม่จำเจครับเพราะเราจะไปจำ L จำ N จำ N พี่ฝนไม่ห้ามน้องหน่อยเหรอ
ก็จะดูว่าจะไปถึง Z หรือเปล่า
โอ้ยตัวสุดท้ายเลยเหรออ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปรู้ครับว่าจะเป็นร้านเจที่ไหนนะฮะไปพบกับคุณแพมก่อนเลย
อืม ค่ะ อืม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้แพมยังคงแจกตามคอนเซปต์เดิมเลยค่ะ เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮม นี่เลยค่ะ ใครอยากได้นะคะ ส่งรายชื่อเข้ามาในรายการเราเยอะๆเลยนะคะ ส่วนไทยแซ่บวันนี้ การกินเจปีนี้บอกเลยว่า จะเป็นการกินเจที่ไม่จำเจอีกต่อไปเหมือนที่ป๊อปปี้บอกเลยค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่เปิ้ลค่ะผอ.ฝ่ายการตลาดศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์สวัสดีค
สวัสดีครับพี่เปิ้ล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
่ะ
พี่เปิ้ลต้องบอกเลยครับว่าคอนเซปต์ของงานนี้คือ
ะ
อื
อะไรฮะ
โอเค
ม
เทศกาลกินเจมาถึงอีกแล้วนะคะปีนี้ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศนะคะ
ครับ
ค่ะ
จัดงาน Thailand J Food Festival
อืม
อิ่มบุญสุขใจได้สุขภาพ
อื
นะคะ กินเจปีนี้เราขนทัพอาหารกว่า
ม
จริงๆกว่า ห้าพัน เมนูนะคะ
เยอะ
อืม
ทั้งจาก
มาก
ทั้งจากร้านอาหารในศูนย์การค้า แล้วก็ร้านดังข้างนอก
ค่ะ
จังหวัดต่างๆ ชวนให้มาเอ่อเปิดร้านอยู่ด้วยกันในเทศกาลกินเจปีนี้นะคะ
อื
อ๋อ
ม
ซึ่งปีนี้เนี่ยเรามีไฮไลท์อาหารเจ ที่ เก้า วันเนี่ยจะทานได้แบบแบบแทบไม่ซ้ำเมนูเลย
อ่ะถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มเมนูแรกให้เราหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ อ่า
โอ้เห็นบอกเป็น international ด้วย
อันแรก ใช่ปีนี้อยากนำเสนอนะคะ
อืม
เป็นเจเจสายอินเตอร์นะคะ
อื ม
เจสายอินเตอร์ปีนี้จริงๆ เรามีร้านอาหารในศูนย์การค้าที่ทำเมนูเจเยอะมาก วันนี้
ค่ะ
ครับ
ขออนุญาตนำเสนอนะคะ สำหรับเจสายอิตาเลียน
ว้
อ่
อ่า
าว
า
นะคะอิตาเลียนออสเตรียนะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะที่กรุ๊ปเซ็นทรัลเวิลด์ก็ปีนี้มีเมนูอาหารอิตาเลียนที่เป็นเจทั้งหมดไม่มีเนื้อสัตว์เลย ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าพาสต้าขนมปังต่างๆนะคะ
อืม
ครับ
โอ
อันนี้ก็จะเป็นเจแบบแนวใหม่นะคะ
้
หรือว่าถ้าเป็นเจสายเกาหลี
ค่ะ
อันนี้กำลังฮิต ช่วงนี้กำลัง
เกาหลีก็มา
โอ้โห
ฮิต ที่ร้านโอเวอร์โซนะคะเรามีทั้งบิมบิมบิมบับ
ครับ
คิมบับเจนะคะ แซนด์วิชคิมบับ ทุกอย่างเป็นเจหมดเลย
โอ้แล้วหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะดูสิเหมือนที่เห็นในจอตอนนี้เนอะแต่ละอย่างนี่คือแบบเอาจริงๆดูไม่ออกว่าเป็นอาหารเจ
นะคะ และยังมี น่าน่าทานมากค่ะดู ไม่ออกว่าเป็นเจใช่ไหมคะ
อ่ะคุณป๊อปปี้จะชิมอ่ะอ่ะให้เขาชิมนิดนึง
ผมขอสักหน่อยหนึ่ง
อันนี้คิมบับดอกไม้
แหม
อันนี้ถ่ายรูปสวยด้วย
อ๋อจริงค่ะถ่ายรูปสวยมาก
ถ่ายรูปสวยด้วย
อืม
เดี๋ยวชิมนะแล้วเดี๋ยวคุณป๊อปปี้ต้องบอกด้วยว่ารสชาติเป็นยังไง
ครับ
อาหารเกาหลีแต่ว่าเป็นรูปแบบเจ
เจค่ะ
อืม
ก็นอกจากสองร้านนี้เรายังมีร้านที่เป็นร้านดังระดับโลกอย่างไฮดีเหลานะคะดิ่งไทฟงก็มีเมนูเจให้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นแบบจีนเลย
ให้ได้เลือกทาน เป็นแบบอ่าอ่าหลายๆหลายๆชาติอะค่ะหรืออย่างชวนคิเช่นเป็นจีนสไตล์สิงคโปร์เป็นเจสไตล์สิงคโปร์ก็มี
เนาะ อ๋อก็มีหลากหลายสไตล์คุณป๊อปปี้
มีหลากหลายมาก
หลายประเทศ
เป็นไงคะ
ผมขอพูดเลยนะว่ากิมบับที่ผมทานเข้าไปอ่ะมันมีความคล้ายกับที่ผมทานทั่วๆไป
อืม
แต่มันเป็นเจอันนี้คือความแตกต่างแล้วความกรึบของผักแต่ละชนิดเนี่ย
ใช่ ค่ะ
มันลงตัวมาก
อืม
ผมขอพูดด้วยว่าไม่ถึงกับแตกต่างแต่เป็นความแตกต่างที่อร่อยกว่า
อ่
อ่าเป็
ใช้คำ
า
นเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งอ่าอีกแบบหนึ่งค่ะ
นี้ดีกว่า เอออีกแบบหนึ่ง ครับเยี่ยมมากเลย
ค่ะอันนี้เป็นสายอินเตอร์แล้ว
อ่ะแล้วมีอันไหนต่อบ้างคะ
อืม
ค่ะ
แต่เราก็ไม่ลืมสายต้นตำรับ
อ่
อ่าต้นตำรั
อืม
า
บอาหารเจนะคะที่เป็นเอ่อไม่ว่าจะเป็นต้มผักกาหนาฉ่ายนะคะปีนี้เรามีเอ่อเจต้นตำรับรูปแบบใหม่นะคะอันนี้จะเป็นจากร้านจินดาจินดาอาหารเจนะคะเป็นเจ้าดังจากนครศรีธรรมราชก็จะเป็นอาหารเจที่มีรสชาติจัดจ้านขึ้นตามสไตล์เอ่ออาหารใต้นะคะก็จะมี
แบบไทยๆอื ม อืมอ๋อเป็นการผสมผสานเนาะ
ใช่ก็จะทำให้การทานเจในปีนี้มีความหลากหลายมากขึ้นนะคะ
อ
ครับ
หรืออ่ย่างสีฟ้านะคะอันนี้
า
อืม
ร้านต้นตำรับมากๆร้านของครอบครัวเลยสีฟ้าเองก็มีเมนูเจทุกๆปีปีนี้ก็เพิ่มเรื่องของเมนูที่เป็น plant based
อ๋
นะคะก็ทำให้
อืม
อ
ให้ให้มีความหลากหลายของอาหารของร้านสีฟ้ามากขึ้นนะคะ
ค่ะเพราะเวลา
อย่าลืมสีฟ้าเวลาหิว
ใช
ใช่
่
เวลาหิว
นะคะ
อืม
เนาะตอนนี้ไม่ว่าจะหิวตอนไหนก็แล้วแต่ตอนเจก็มาได้ที่
มา
ถูก
สีฟ้
ได้ค่ะ
ต้อง
าอืม
หรือ ทานง่ายๆเร็วๆนะคะขอขออนุญาตแนะนำร้าน
ค่ะ
Easy Buddy ร้านนี้ดังมากเรื่องของเมนูกะเพรา
อ่ะ ได้อันนี้
นะคะ ปีนี้ก็ทำเป็นเมนูกะเพราทั้งเป็นข้าวผัดกะเพราหรือมาม่ากะเพราใส่วัตถุดิบที่เป็น plant based อย่างหมูกรอบเจ
แบบ
นะคะ
อ๋อนี่ไม่ใช่
นี่คือเจนี่คือเจหมดเลย
คือ ลักษณะคล้ายมาก
ค่ะ
แต่มันคือผักที่มาทำเป็นแบบเจแล้วลงมาเป็น
เจ
ใช่
หมูกรอบแบบนี้
ใช่ค่ะ
โอ
ทานเนี่ยรส้สัมผัสจะเหมือนกับการทานหมูกรอบเลย
โอ
อ
นะคะ
้เ
ื
ก็
ม
พราะดูสังเกตนะคะเห็นเลยว่ามันเหมือนอารมณ์สามชั้นน่ะมันมีชั้นเหมือนเหมือนแบบเหมือนหมูกรอบที่มันมีชั้นอย่างนี้จริง
ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็รสชาติกะเพราที่แบบจัดจ้าน
ๆแซ่บใช่ไหมคะเนาะ
ใช่จะจะจะไม่รู้สึกว่าทานเจแล้วมันหรือเลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าป๊อปปี้อยากชิม
เหมือนเดิมผมอยากรู้
อ่า
ว่ามันจะแตกต่างกับหมูกรอบที่ผมทานยังไง
เอออ่ะเดี๋ยวชิมแล้วจะได้บอกเพราะว่าบางทีเราก็ไม่เคยทานนะคะว่าแบบว่าเขาจะให้ความรู้สึกยังไง
อืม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 
ไงจ๊ะอื้ออื้อ
มันจะบอกว่าคล้ายร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่มีทาง
อืม
อ่า
ต้องบอกอย่างนี้นะแต่แต่ใกล้เคียงแล้วความรู้สึกเนี่ยผมสัมผัสได้ว่ามันมีความเป็นเนื้อเต้าหู้นิดๆมั้ย
ใกล้เคียง อืม
อ
อันนิดนึงแต่ว่ามั
หรือเปล่าฮะ
ืม
นจะมีความเป็น layer ชั้นชั้นของของหมูเหมือนเหมือนเวลาทานหมูกรอบแล้วมันเป็นชั้นอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยแต่สิ่งที่ผมชอบคืออะไรรู้ไหมมันเหมือนเหมือนมีกลิ่นน้ำมันที่คล้ายๆกับน้ำมันหมูอะ
อ้าว
แล้วมันทำให้ความรู้สึกว่าได้กลิ่นอาย ความอร่อยได้ครับ
ค่ะ
เฮ้ยสุดยอด
อืม อะแล้ว
อืม
อ่ะ
มาด้านนี้บ้างค่ะพี่เปิ้ลขา
อ่าอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ ตอนนี้เอ่อเมนูวัตถุดิบที่เป็น plant-based เนี่ยกำลังแบบฮิตมากๆเลยนะคะ
ใช่
เราก็มีตัวเลือกมาให้สำหรับคนที่อยากซื้อวัตถุดิบไปปรุงเองนะคะตอนนี้เรามี
อืม
Meat Avatar นะคะหมู
ค่ะ
เอ่อหมูกรอบจำแลง หมูสับจำแลง
โอ้
ทั้งหมดนี่ทำมาจากพืชไม่มีเนื้อสัตว์เลย
ค่ะ
นะคะ สามารถ
อืม
มาเลือกซื้อวัตถุดิบไปปรุงเองที่บ้านก็ได้ หรือว่าซื้อเป็นอาหารสำเร็จรูปจาก Meat Avatar ก็สะดวกแช่เย็นไว้ที่บ้าน
อืม เผื่อว่า
อันนี้เหมาะกับคนคนที่แบบไม่มีเวลาก็
อาไม่ได้ทำเอง
ใช่แช่ไว้แล้วก็อุ่นทานได้เลยนะคะ
อันนี้สะดวกง่าย
อืม
อันนี้สะดวก
มากเลย
ง่ายเลย
มากแล้วก็ plant-based เนี่ยร้านในศูนย์การค้าเองก็หยิบเมนูวัตถุดิบ plant-based มาทำเป็นอาหาร ในปีนี้เยอะมากนะคะ
ครับผม
อืม
ค่ะ
แต่เห็นว่าทำยังกระทั่งมีถึงเครื่องดื่มเลยที่เป็นอาหารแบบเครื่องดื่ม
ดีเลยค่ะ อืม
อ่าใช่
เจ
คือเพื่อให้ครบทุกทุกเรื่องของการทานอาหาร
ค่ะ
ครับ
นะคะเจเจเนี่ยนอกจากมีอาหารคาวแล้วเนี่ยอาหารหวานและเครื่องดื่มก็มีเจเช่นกันนะคะ
อันนี้เลย
อืม
ปีนี้อยากขอแนะนำนะคะ ที พี ที นะคะชานมไข่มุกเจ้าแรกของโลก
ว้าว
ปีนี้ทำเมนูเจมีจำหน่ายเฉพาะที่ประเทศไทยที่เดียว
โอ
หือ
นะคะ
้
ออกมาเป็น
มีที่ไทยอย่างเดียวด้วยเหรอคะ?
ที่ไทยอย่างเดียวค่ะ ที่ต่างประเทศไม่มีเมนูเจเลยนะคะ
เดี๋ยวลองชิม
อันนี้มี หก เมนูในปีนี้นะคะ มาจาก สาม Signature Tea นะคะ ตัวแรกเป็น
ครับ
Premium Green Tea นะคะ
อืม
เป็น Jasmine Tea ที่ โอเคแล้วก็
เป็นมะลิใช่ไหมก็เป็นกลิ่นมะลิแล้วก็กลิ่น
มะลิ
อืม
ชาชาเขียวใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็มี Signature Black Tea นะคะแล้วก็
ค่ะ
Tea กวนอิมนะคะ
หึ
ใส่ใส่
อืม
organic soy milk หรือ organic almond milk ให้เราเลือกได้
อ๋อโอ้โฮ
นี่ไง รู้สึกได้เลยว่า เอาจริง ๆ มันความเข้มข้น อะไรอย่างเงี้ย ยังมีอยู่ อารมณ์เหมือนเรากินชาไข่มุก
ความเข้มข้นของตัวชาเป็นชา import เข้ามาเลยค่ะ
อาแต่ว่ารสชาติสัมผัสอะจะเป็นถั่วเหลือง
ค่ะ
อืม
หรือไม่ก็นมอัลมอนด์อย่างงั้นเลย
ค่ะ
แต่ยังคงความอร่อยไว้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างงั้นครับผมอยากทราบเลยถ้าเราอยากจะไปร่วมงานเจแบบเนี้ยต้องไปที่ไหนได้บ้างครับ
อืม
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศเลยนะคะ
นี่
เริ่มตั้งแต่วันไหนคะพี่เปิ้ลคะ?
เริ่มแล้วค่ะ วันนี้ถึง สิบสี่ ตุลาคมนี้นะคะ
อ
โอ้โฮ
ไปได้เลยนะคะ
า
ทุกสาขาทั่วประเทศ
มีสั่งออนไลน์ไหมครับ
เอ่อตอนนี้ออนไลน์เราก็มีบริการนะคะเซ็นทรัลคิทเช่นสามารถโทรหรือว่าไลน์เข้าไปสั่งได้นะคะ
อ๋ออา เห็นบอกว่ามีขนมด้วย
อืม
อยาก
อ่า
อืม
แอบชิมขนมนิดหนึ่งค่ะพี่เปิ้ลขา
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ตรงนี้มาจากไหนนะคะ?
อันนี้เป็น ขนมจากร้านคุณแม่เจี๊ยบนะคะ
อ๋อ
เป็น สาคูกับปากหม้อสายรุ้งนะคะ อันนี้ก็เป็นเจเหมือ้นกันค่ะ
โอ
โอ๊ย เป็นสายแบบว่า เอ่อ สาคูหรือว่าปากหม้ออยู่
ขนมไทย
ครบ
แล้ว
ค่ะ
เครื่อง
ต้องขออนุญาตชิมอันนี้นะคะ
ชิมเลยค่ะ
นี่ผมบอกได้เลยนะว่าหลายคนเนี่ยมักจะมีข้ออ้างว่าแบบอุ๊ยกินเจหาทานยาก ไม่ยากอีกต่อไปแล้ว
อันนี้ทานทานไม่ซ้ำเก้าวันแน่นอน
ใช่ความหลากหลายของอาหารทั้งของหวานของคาวรวมถึงเครื่องดื่ม
โอ้ยค่ะ
ครบมากๆโอ้ไอศกรีมก็เป็นเจด้วย
หรือหรือไอศครีมแอมเพอร์แซน เป็นไทยไทยเฮิร์บซอเบ
อื้อหือ
ทำมาจากขมิ้นกระชายนะคะขิงแล้วก็มะนาว
อืม
โอ้โห
สดชื่นมากและสุขภาพด้วยใส่กระชายด้วย
โอ้โห ใส่กระชายด้วยเหรอฮะนี่ต้านโรคต้านโรคโควิดด้วยนะครับเนี่ย
ใช่ทันสมัยมาก
โอ้โหสุดยอด
อืม
<laughs> เป็นไงบ้างคะ
นะฮะ
อร่อยค่ะเพราะว่าปกติชอบทานปากหม้ออยู่แล้วอันนี้ไม่ได้ให้ความรู้สึกแตกต่างจากที่เราเคยทานเท่าไรเพราะว่าข้างในมันก็จะเป็นถั่วเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่คะ
<laughs> อร่อย ค่ะ ค่ะ ใช ใช่
อร่อยมาก
ไปลองนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่โบมากๆขอบคุณ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
นะครับ
ค่
มากค่ะพี่ปั้น
และช่วงหน้านะครับ
ะ
ขา
เดี๋ยวเราจะกลับมาพร้อมกับของรางวัลดีๆฮะพักสักครู่ครับ
แซ่บ พลาซ่า
มาค่ะช่วยกันแซ่บวันนี้นะคะเอาใจคนชอบกินข้าวต้มเพื่อสุขภาพบ้างค่ะจากร้านมาดามไทยซึ่งต้องบอกเลยว่าของเขาอะน่าทานมากๆแล้วคอนเซ็ปต์ของเขาก็คือทานง่ายทำง่าย
อืม อ๋องั้นเดี๋ยวพี่ลอง
ไม่ต้องเสียเวลาทำเองเลย
ลองทำให้ดูดีไหม
อ่าต้องพิสูจน์ให้ดูของเขานะคะจะมีทั้งหมดสามแบบให้เลือกค่ะไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้องนะคะสีน้ำเงินตรงนี้
ได้ค่ะ อืม
นี่ข้าวกล้องลูกเดือยหรือจะเป็นข้าวกล้องลูกเดือยไรซ์เบอร์รี่ก็มีอ่ะเหมือนที่พี่น้ำฝนทำอยู่นะคะที่บอกว่าทำง่ายๆเลยแต่ตอนนี้ต้องพยายามเอาน้องออกจากกล่องก่อน
จ้ะ อา ขอนิดหนึ่ง นี่เพราะว่าน้องแน่นมากนะคะ
อ่า น้องแน่นมากจะบอกว่าแบบนี้นะคะกล่องละสามสิบเก้าบาทเท่านั้นแล้วดูสิคะพี่น้ำฝนคือได้เยอะมากเลยนะ
อา เยอะ
จะบอกว่าประมาณนี้ทานได้ประมาณสองคนเนาะถ้าแบบเรานี่ถ้าป๊อปปี้คือทานได้คนเดียวง่ายๆเลยนี่
อา แล้วเสร็จแล้วก็
เสร็จแล้วก็เติมน้ำที่เราต้มนะคะลงไปได้เลยง่ายๆแค่นี้เราก็จะได้ทานข้าวต้มอร่อยอร่อยแบบนี้แล้วค่ะ
ค่ะ อื
นี่และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะของเขาคือปลอดสารพิษเพราะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลยค่ะปลูกและดูแลแบบธรรมชาติและที่สำคัญซื้อไปเนี่ยอยู่นอกตู้เย็นได้นานหนึ่งปีโดยที่ไม่มีสารกันเสียนี่เนี่ยเห็นไหมพี่น้ำฝนเอาไปทำให้พี่อาร์มทานนะบอกว่าทำเอง
ม นี่ อืม นี่ได้แล้ว ได้เลย โอ้โฮ
พี่อาร์มคงบอกว่าอืมอร่อยมากอันนี้นะคะมีโปรโมชั่นด้วยค่ะสำหรับแฟนรายการก็คือข้าวต้มทุกรสชาติซื้อสิบแถมสองไปเลยโทรมาเลยนะคะที่
ดูดี ดี
ศูนย์ เก้า ห้า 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 หก หนึ่ง ห้า สี่ สี่ ค่ะสนับสนุนสินค้าไทยเพื่อหัวใจเกษตรกรค่ะ
ค่ะ
ไปร้านต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
มา
ช่วยกันแซ่บร้านต่อไปนะคะเป็นซอสกะเพราโบราณสูตรมเหสวนจะบอกว่าคงจะไม่มีใครไม่ชอบกินกะเพรา
อ๋อ จริงทุกคนคนไทยชอบ
ชอบและต่างชาติก็ชอบด้วยจะบอกว่าพี่เขาเนี่ยคิดสูตรเองแล้วก็จะบอกว่าทำง่ายมากๆอย่างพี่น้ำฝนทำกับข้าวไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะซื้อเนื้อสัตว์มาอะไรก็ได้ที่ชอบ
อืม ไม่เป็น อืม ที่อยากทำกะเพราเนาะ
ที่อยากจะ อ่าหมูก็ได้ไก่ก็ได้ใส่ลงไปในกระทะนะคะและใส่แบบนี้ไปสามช้อน
เออ อ๋อในขวดเนี้ย
แค่นี้ใช่ค่ะ
ไม่ต้องใส่อย่างอื่นแล้ว
ไม่ต้องใส่อย่างอื่นแล้วใส่กะเพราล้งไปอย่างเดียวตอนท้ายนะคะจะบอกว่าขวดละหกสิบบาทคือคุ้มมากเพราะว่าเราจะได้ทานกะเพรานะคะที่รสชาติโบราณเผ็ด
โอ โอ้ดี
เผ็ดแบบมีพริกแห้งอ่ะ
อ
ซึ่งเป็นกะเพืราที่แพมชอบกินมากที่สุดเลย
ม
แล้วก็เป็นกะเพราที่ต่างชาติเขาแบบว่าเอาไปบอกกันต่อที่ต่างประเทศแล้วแบบอยากกินแบบเนี้ย
โอ้เดี๋ยวขอลองชิมนิดนึง อันนี้เขาผัดมาให้แล้ว
ผัดมาแล้วเรียบร้อยนะคะข้อดีของเขาเนี่ยคือสามารถทำได้ตั้งแบบ
ดูสิว่าเป็นยังไงอยากดูรสชาติ
เจ็ดแปด ครั้งเลยอ่ะในราคาขวดละ หกสิบ บาท ถือว่าครั้งละไม่ไม่ถึง สิบ บาทด้วยซ้ำถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะ
หืม
เป็นไงบ้าง
แซ่บมาก
แซ่บไหม
แล้วรสชาติกะเพราจริงๆมันต้องแบบนี้มันต้องเข้มข้นแซ่บเค็มนิดๆอย่างเงี้ย
มันต้องแบบนี้
โอ้โห ใช่เลย
เนี่ยต้องต้องชมพี่เขามากเลยนะ
อร่อย
ร้านนี้คือไอเดียดีมากจริงๆ เพราะไม่เคยเห็นแบบนี้ ใครอยากจะทานกะเพรารสแซ่บแบบนี้นะคะ สั่งได้เลยค่ะ และมีโปรโมชั่นด้วยสั่งห้า
ค่ะ
ขวดแถมไปเลยอีก หนึ่ง ขวด อะไรจะคุ้มขนาดนี้ โทรมาเลยนะคะที่ ศูนย์ แปด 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 สอง แปด แปด หนึ่ง สอง แปด ค่ะ หรือว่า ไลน์ แอดที่ขึ้นมาตรงหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ หมดเวลาขายของของแพมแล้วค่ะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
มาครับถึงเวลาต้องแจกแล้วฮะเดือนแบบนี
แจกค่ะ มาเลย
้ มันเลยครับอ่ะในช่วงเทศกาลกินเจนะได้ของรางวัลดีๆไปนี่น่ารักที่สุด
จริง วันนี้ผู้โชคดีคือคุณยุพาทองสุขดี
เอาเลยครับพี่ฝน
ค่ะ ได้เลย
วิธีการร่วมสนุกครับง่ายมากๆใครที่ยังไม่ได้ส่งนะเพราะว่านี่ขึ้นเดือนใหม่แล้วนะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาชื่อจะอยู่ในกล่องนี้ฮะเราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณนะคุณก็รับของรางวัลไปเลยแค่รับสายง่ายนิดเดียว แล้ววันนี้นะเป็นเตาอบไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮมด้วยหลายคนถูกใจสิ่งนี้และอยากจะได้มากๆ
อืม ใช่ เป็นของที่บอกเลยว่ามีติดบ้านไว้ยังไงก็ได้ใช้และใช้บ่อยด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับผม บางท่านใช้แทนไมโครเวฟเลยอ้าวรับสายแล้ว
สวัสดีค่ะพี่ยุพาโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะค่ะ
พี่ยุพาอยู่จังหวัดอะไรคะ
ฉะเชิงเทราค่ะ
อยู่ฉะเชิงเทราวันนี้จะบอกเลยว่าไม่รอช้าดีกว่าอยากแจก บอกไปเลยว่าวันนี้พี่ยุพาได้ไปเลยค่ะหม้อทอดไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮ
เย
ม
้
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
โอ้ปกติทำกับข้าวอยู่แล้วไหมคะ
ค่ะทำค่ะ
โอ้โหสบายเลยได้เครื่องนี้ไปนี่ยิ่งสบายเลยค่ะทำกับข้าวอะไรยิ่งแบบว่าโอ้โหอร่อยเลย
ถูกต้องครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคั่ะ
ขอบคุณคร บ และผมขอบอกใบ้อะไรหน่อยได้ไหม
อ่ะ
นี่เราใกล้ครบรอบหนึ่งปีรายการแซ่บพาซ่าแล้วนะฮะ
อุ้ยใช่แล้วค่ะ
การจะครบรอบสักหนึ่งทีเนี่ยเราก็ต้องมีเซอร์ไพรส์ถูกไหมครับพี่ฝน
เซอร์ไพรส์ที่เราอยากจะให้อยากจะแจกคุณผู้ชมมากๆเลย
นะฮะแต่ว่าจะแจกก็ต่อเมื่อคุณส่งรายชื่อเข้ามาเยอะๆนะครับและคุณส่งมาในเดือนนี้เลยเพราะว่าเราจะครบรอบในเดือนถัดไป
อื ม ค่ะ
ดังนั้นนะฮะส่งมาเยอะก็มีโอกาสได้เลยครับ
ใช่ค่ะก็คือส่งมาเลยคนละหนึ่งครั้งแต่ว่าใครยังไม่ได้ส่งส่งเข้ามาอีกได้เยอะๆเลยค่ะ
อืม ครับ ครับผมวันนี้
อ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่า สวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า